Jay BitcoinMiner ครับวันนี้เรามารับเครื่อง JIB นะเขามาส่ง นะครับใครอยากสั่งใจสั่งทางฝากทางร้านสั่งได้นะ JIB นะ S19 J Pro นะฮะ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไว้หลังรถเลยครับ ส่งเยอะไหมเนี่ยอ๋อ ครับผม วางได้ไหมเออ กล่องใหญ่มากๆเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ
ไว้ในรถนะครับพี่
วางรถหลังรถเลยครับ เออลงได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคน่าจะได้อยู่ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ได้ครับ ประมาณนี้ครับการสั่งซื้อจาก JIB นะครับใครสนใจก็ฝากร้านสั่งได้นะครับขอบคุณมาก นี่ร้านเรานะครับ Home Miner Shop นะครับ
นี่ไปส่งอีกวันนะ
เนี่ยมีหลายกล่องแต่ไม่มีละ
มีส่งเครื่องนี้อีกไหม
วันนี้ส่งเครื่องนี้2เครื่องครับ
อ๋อครับ
เมื่อกี้ไปส่งคลอง9
อ๋อ29
ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องแล้วรีวิวให้ดูนะครับว่าเครื่องจาก JIB เป็นยังไงนะครับแล้วก็ฝากร้านสั่งซื้อได้นะครับพร้อมสอนใช้งานด้วยนะครับมีรีโมท setting ให้ ประมาณนี้นะ ยังไงก็แชร์กด Subscribe นะ Miner นะครับ ไปแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากได้เครื่องไหนนะครับของเราก็มีบริการเดียวกับทางจิ๊บเหมือนกันนะครับราคาถูกกว่าประมาณ 1,000 บาทนะครับก็คือจัดส่งเคลมฟรี นะหรือจะเครื่องจิ๊บก็ได้นะครับ เราก็สามารถสั่งซื้อให้ได้ นะคะ แล้วก็ใครสนใจอะไรก็สอบถามเข้ามาได้จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดอันไหนที่แอดมินตอบช้าแอดมินไม่รู้เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปตอบนะครับแล้วขออภัยด้วยนะครับถ้าไหนตอบช้าหรือตอบ ไม่ได้บางอันนะครับแอดมินเราก็พยายามอบรมให้ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ร้านเราก็ตั้งอยู่แถวๆ ตัวของโครงการเมโทรบิททาวน์แจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเปิดอบรมสอนซ่อมนะครับ อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ สอนซ่อมนะครับ แล้วก็ จะมีสอน ติดตั้งนะครับ สอน support นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอร์สออนไลน์นะครับ สอนเลือกเครื่องขุดไหนดี ลงทุน Bitcoin ยังไง มันขุดมายังไงไอเหรียญเนี่ยมันมาจากไหนนะอัลกอริทึมคืออะไรนะครับ difficulty คืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีสอนกันนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์นะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะเปิดนะครับว่าการใช้งานอาทิละขั้นตอนเลยนะว่ามันขุดเหรียญมายังไง แล้วทำไมมันมีผลอะไรทำให้เหรียญเดี๋ยวได้มากได้น้อยนะครับ แต่ละอันคิดยังไงนะครับ Pool คืออะไร นะ วันนี้เราก็ รีวิวนะครับ การสั่งซื้อสินค้า รีวิวของที่มาส่งประมาณนี้แล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่สวัสดีครับ